ก็บอกว่าพระองค์ท่านสิ้นแล้วนะเขาก็บอกว่ารู้ไหมเขาก็พริบตาแล้วก็ ตาเขาจะแดงแล้วก็เหมือนกับว่าก็ เขาจะฟังรู้นะคะแต่ว่าพูดไม่ได้เพราะมีการเจาะคอนะคะเขาก็จะแบบรู้สึกจะเศร้าอะค่ะ เราทุกคนก็เศร้าหมดเสียใจกันหมดเลยไม่คิดว่าจะถึงวันนี้เร็วอะยังไม่อยากให้ถึง
สิรินธรเชี่ยวน้อย ภรรยาคู่ชีวิตของชาติชายเชี่ยวน้อย อดีตแชมเปี้ยนมวยโลกคนที่2ของไทย บอกเล่าเหตุการณ์หลังจากที่เธอแจ้งข่าวสามี เกี่ยวกับการเสด็จสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระมหากษัตริย์ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณมาตลอดชีวิตการชกมวยของตนเอง ชาติชายเชี่ยวน้อย อดีตแชมเปี้ยนมวยโลก3สมัย ในอดีตได้มีโอกาสชกต่อหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหลายต่อหลายครั้ง และทรงมีพระเมตตา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระราชทานพรและกำลังใจ ทั้งก่อนชกและหลังชก อีกทั้งพระราชทานชื่ออนุตรา และเสมาเงินให้กับบุตรสาวของชาติชาย เป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิต หลังจากป้องกันแชมป์มวยโลกในปีพุทธศักราช 2511
ปลื้มใจมากที่ว่าพระองค์ท่านจะรับสั่งทุกครั้งว่าให้กำลังใจตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะทำแบบทุกอย่างเพื่อไม่ให้พระองค์แบบ ต้องอะไรเงี้ยอยากให้ท่านดีใจอะค่ะอยากให้ท่านยิ้มได้หัวเราะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม้ว่าปัจจุบันชาติชายได้ล้มป่วยจนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้จากโรคพาร์กินสัน แต่พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่รับชาติชายไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์เป็นสิ่งที่เป็นพลังสูงสุดที่ทำให้ชาติชายต่อสู้กับโรคนี้มาเกือบ5 ปีแล้ว